สวัสดีครับนักเรียนครับชั้นม สี่ ครับวันนี้ นักเรียน จะต้องทำงานที่ครูให้ไว้ โดยนักเรียนจะต้องมีวิธีเข้าไปเอางาน ดังนี้ครับนักเรียนให้นักเรียนเปิดเครื่องแล้วก็มาที่ ไอคอน พี ซี เครื่องนี้ครับดับเบิลคลิกเข้าไปครับ เมื่อดับเบิลคลิกเข้ามาแล้วให้นักเรียนมา ทางซ้ายมือนะครับทางซ้ายมือทางซ้ายมือเรานะครับ แล้วเลือกไปหาที่โฟลเดอร์เครือข่ายนะครับนักเรียนคลิกเข้าไปครับ คลิกเข้าไปนักเรียนให้นักเรียนหา ไอคอนที่มีชื่อว่า Com Teacher ครับถ้านักเรียนเจอแล้วนักเรียน ดับเบิลคลิกเข้าไปครับให้ เพื่อที่จะมาที่โฟลเดอร์แชร์สื่อการเรียนการสอนนะครับ เมื่อเจอโฟลเดอร์แล้วให้นักเรียนทำการดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับนักเรียนก็จะเจอม สอง ม สาม ม สี่ ครับสำหรับชั้นม สี่ ให้เลือกของ โฟลเดอร์ม สี่ ครับ เมื่อเรียนคลิกเข้ามาแล้วนักเรียนจะเจอกิจกรรมในวันนี้นะครับศึกษา และทดลองใช้งานเครื่องมือพื้นฐานครับ คลิกเข้ามานักเรียนก็จะเจอ กิจกรรมที่ครูให้ไว้นะครับนักเรียนอ่านคำถามแล้วก็ตอบ ตอบคำถามตามนี้นะครับ มี มีชุดคำถามมีอยู่สามชุดครับหนึ่ง สอง สามครับให้นักเรียนเลือกมาครับ ใครจะเอาการวัดเรียนก็ตอบการวัดใครจะเอาการตัดนักเรียนก็ตอบการตัดใครจะเอาการเจาะนักเรียนก็ตอบการเจาะครับ ถ้านักเรียนเลือกมาในหนึ่งแล้วให้นักเรียนไปหารูปภาพมาใส่ครับหารูปภาพมาแทรกใส่ตรงกรอบสี่เหลี่ยมนี้ครับ เมื่อเรียนได้รูปภาพเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนมา บอกว่าประเภทเครื่องมือของนักเรียนคืออะไร ลักษณะการใช้เครื่องมือ ลักษณะการใช้เครื่องมือเป็นลักษณะยังไง มีการใช้งานแบบไหนได้บ้างนะครับอธิบายมาตามที่ครูให้มาครับ ถ้านักเรียนเสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมพิมพ์ชื่อนะครับพิมพ์ชื่อนักเรียนให้เรียบร้อยแล้วเซฟไปที่ โฟลเดอร์อยู่ที่ไดดีนะครับ ที่ชื่อว่าไดมปลายนะครับเซฟไว้ที่ไดมปลายนะครับของชั้นม สี่ ครับอยู่มปลายนะครับ เมื่อเรียนเซฟเสร็จเรียบร้อยแล้วให้นักเรียน ทำกิจกรรมที่นักเรียนสนใจค้นคว้าอิสระได้เลยครับหาแล้วแต่นักเรียนจะทำครับนักเรียนครับ